นะรูปแบบเดิมเราจะเปลี่ยนท่านโดยการให้ท่านบริหารตามสถานการณ์ไปก่อน ยังไม่ต้องกลัวเราจะเจ็บปวดหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ขั้นถัดมาครับ ในขณะที่เราบริหารตามสถานการณ์ถึงแม้จะวิกฤตหรือไม่วิกฤตก็แล้วแต่หรือจะบริหารตามวิกฤตให้ท่านอยู่ได้ก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเดี๋ยวจากนี้ไปผมจะเริ่มมีการวางแผนการบริหารเวลาให้ท่านไปฝึกใช้การบริหารเวลาบริหารเพื่ออะไรอ่ะ เราจะได้มีเวลาใช้เวลาแบบผู้สำเร็จไปสู่เป้าหมายของเราในชีวิตแบบใหม่ๆไงนะท้ายนี้แล้วเราจะเริ่มขมวดตรงนี้แล้วนะครับ นะแล้วเข้ามาสู่การบริหารตามสถานการณ์ เวลาตามสถานการณ์เนี่ยนะฮะสถานการณ์ส่วนใหญ่ของมนุษย์นะเรื่องงานมันจะมีอยู่แค่2ประเด็นนะฮะที่สำคัญและ4ประเด็นย่อยก็คืองานเนี่ยมันจะมีงานด่วนกับไม่ด่วน นะผมซาวเช็คหน่อยตอนนี้ใครกำลังฟังผมเข้าใจอยู่แล้วตามมาถึงการบริหารงานตามสถานการณ์วิกฤตแล้ว นะเข้าสู่การบริหารให้ท่านอยู่กับวิกฤตได้แล้วตอนนี้ฟังผมทันนะกดเลข1มาบอกหน่อยเอาซาวเช็คหน่อยเร็วใช้ได้กับทุกธุรกิจทุกประเภทเลย พนักงานประจำก็ใช้ได้ เจ้าของกิจการใช้ได้ นักธุรกิจใช้ได้นักธุรกิจอิสระใช้ได้ นะ ใครอยากสำเร็จต้องบริหารให้เป็นนะงานเร่งด่วน งานด่วนงานไม่ด่วนเห็นไหม ชีวิตเราเคยเจองานไม่ด่วนไหมครับ ที่มาคุยกันได้นะ หรือใครบอกไม่มีชีวิตฉันมีแต่งานด่วน อันนั้นเป็น2ประเด็นย่อย ถัดมาประเด็นสำคัญของงานนะมันมีงานสำคัญกับไม่สำคัญอีก นะครับมันจะมีความยุ่งเหยิงอยู่เล็กน้อยครับ นักธุรกิจที่บริหารเวลาแล้วไม่สำเร็จนะครับ งานไม่ด่วนทำให้มันด่วน อันนี้มีทักษะพิเศษปกติงานที่เราต้องทำก่อนคืองานอะไรอ่ะไหนทุกท่านพิมพ์มาพูดคุยกับผมสิ ทุกท่านดู4ข้อนี้แล้วเนี่ย4ประเด็นย่อยเนี่ยอะไรที่เราต้องทำก่อนอะ อะไรที่ต้องทำก่อนพิมพ์มาคุยหน่อยเร็ว ผมจะได้ไป เบรกอารมณ์ท่านด้วย อะไรที่เราต้องทำก่อนอะ เรียงลำดับมาสิครับอะไรที่ต้องทำก่อน งานเร่งด่วนงานสำคัญต้องทำก่อนใช่ โดยเฉพาะถ้างานสำคัญและเร่งด่วนก็ยิ่งต้องทำก่อนใช่ไหมครับ คุณเดนะฮะ ถ้างานสำคัญต้องทำก่อนโดยเฉพาะถ้างานเร่งด่วนและสำคัญก็ยิ่งต้องทำก่อนใครไง แต่ถ้างานเร่งด่วนแล้วไม่สำคัญก็อาจจะต้องทำลำดับต่อไปใช่ไหมครับเราเรียงลำดับบางคนฟังแล้วเวียนหัวแล้วเว้ย งานสำคัญกับเร่งด่วนต้องทำก่อนแต่ถ้ามันมาทั้งคู่อ่ะ เราก็มาดูสิครับถ้างานสำคัญแล้วเร่งด่วนแน่นอนอันดับหนึ่งใช่ไหมใช่ไหม งานสำคัญและเร่งด่วนคืออันดับหนึ่งใช่ไหม แล้วงานสำคัญมาเป็นอันดับ2ส่วนงานเร่งด่วนอาจจะมาเป็นอันดับ3ก็ได้ เอาละกลับมาตรงนี้ครับแต่ที่มันวุ่นวายในทุกวันนี้ของนักบริหารนะฮะ นักบริหารนะคุณฟังอย่าตกใจนะแล้วผมเจอมาเยอะเลยนะฮะ นักบริหารระดับสูงด้วยนะ งานเร่งด่วนงานไม่เร่งด่วนงานสำคัญงานแยกไม่ออกอ่ะ สิ่งที่ผมแปลกประหลาดคือ แยกไม่ออก แล้วผมเจอมาเยอะแล้วนะ แยกไม่เป็นนะฮะ แล้วที่มันวุ่นวายมากไปกว่านั้นคืองานไม่เร่งด่วนเอามาทำก่อนงานไม่สำคัญเอามาทำก่อนใคร <coughs> เห็นด้วยไหม เห็นด้วยพิมพ์เห็นด้วยมาบอก มันวุ่นวายมากฮะงานไม่สำคัญเอามาทำให้สำคัญแล้วทำก่อนใครส่วนงานไม่เร่งด่วนก็ทำให้เร่งด่วนแล้วมันทำก่อนใครส่วนงานเร่งด่วนกับงานสำคัญเอาไว้ก่อน จะทำงานไม่สำคัญก่อนเพราะชอบ เราเคยเจอแบบนี้ไหม แล้วคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมเราคุยถึงอดีตแล้วนะเพราะพรุ่งนี้เราจะไม่เป็น เห็นด้วย เห็นด้วยเห็นด้วยใช่คุณเคยเป็นไหมอ่ะ งานไม่ด่วนแต่เรามาทำก่อนเพราะมันใกล้มือมันทำก่อนทำง่ายงานไม่สำคัญฉันชอบเลยมาทำก่อนงานด่วนช่างมันเอาไว้ทีหลังงานสำคัญเอาไว้ทีหลังส่วนงานไม่สำคัญไม่ได้ฉันอยากทำอ่ะฉันก็เลยทำก่อนคุณเคยเป็นไหม พี่ปันธิพาบอกว่าเห็นด้วยค่ะ พี่สุนันท์บอกว้าวุ่นมันว้าวุ่นเพราะผู้นำนี่แหละ ถ้าเราเป็นคนเดียวไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเป็นผู้นำทีมเป็นผู้นำองค์กรแล้วทำแบบเนี้ย ยุ่งทั้งองค์กรนะ เละฮะ คนแบบนี้นะเละทั้งองค์กรนะ เคยเป็นด้วยเคยเป็นไม่เป็นไร เคยเป็นไม่เป็นไร พิมพ์มาคุยได้ใครเคยเป็นแค่ไหนมีเรื่องขำพิมพ์มาบอกเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนอ่านจะได้ขำกันเคยเป็นไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราต้องไม่เป็นอีกเข้าใจไหม นะครับมันต้องเป็นอย่างนี้ฮะมนุษย์พัฒนาได้ฮะ มนุษย์พัฒนาได้คนเราพัฒนาได้ยิ่งพัฒนามากยิ่งดีอย่าเห็นว่าหัวข้อการ เรียนรู้แบบนี้มันเป็นของร้อนเป็นของทิ่มแทงใจดำอย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะ อย่าไปคิดอย่างนั้นนะฮะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรกับเราเคยเป็นครับเคยเป็นไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้เรารู้แล้วเราอย่าไปเป็นซ้ำไง เพราะใครที่มีวิกฤตแบบนี้บ่อยๆนะ จากไม่วิกฤตเป็นวิกฤต นี่ฮะมันเกิดขึ้นแค่นี้เอง บางคนวิกฤตอยู่แล้วอ่ะมันกลายเป็นวิกฤตมากกว่าเพราะว่าแบ่งงานไม่เป็น งานเร่งด่วนไม่ทำนะงานไม่สำคัญทำก่อนเพราะฉันชอบ ถ้าไม่เร่งด่วนแล้วก็ไม่สำคัญเอามาทำก่อนใครเพราะงานเร่งด่วนกับงานสำคัญฉันมองไม่เห็นฉันเกลียด มนุษย์เรามันแปลกเงี้ยแล้วมันสร้างความวุ่นวายให้กับสังคมนะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นผู้นำองค์กรคุณจำคำผมไว้เลยนะ ถ้าคุณเริ่มเป็นต้นแบบที่ดีผมบอกเลยว่าเปลี่ยนตัวเราเท่ากับเปลี่ยนคนได้ทั้งโลก เปลี่ยนได้แน่นอนถ้าคุณเป็นผู้นำคน <coughs> นะครับ ผมจะบริหารวิกฤตของคุณเนี่ยและบอกวิธีการบริหารวิกฤตของคุณด้วยหลักการ 4D ตรงนี้ ด้วยการจัดลำดับความสำคัญของงานอย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะมี 4D D ที่ 1 คือ do จะบอกว่า do it now ทำทันทีจำเป็นต้องทำอันนี้ทำเลย ไม่มีใครห้ามหรอก นะจัดลำดับความสำคัญของงานความสำคัญระดับที่ 1 คือต้องทำเลยทำทันทีประเภทแรกเลย ประเภทที่ 2 คือ design คือวางแผน นะงานบางเรื่องทำทันทีอาจเสียหายได้ เร็วไม่ได้ช่วยให้ดีเสมอไปนะเร็ว ไม่ได้ช่วยให้ดีเสมอไปงานบางเรื่องต้องมีการวางแผน นะดีไซน์วางแผน วางเพื่ออะไรฮะ วางเพื่อมาวิเคราะห์ซิว่าควรทำไหม ทำแล้วจะดีขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าทำแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นถ้าทำแล้วไม่ได้ดีขึ้นคุณจะทำไหม ทำแล้วชีวิตกับธุรกิจไม่ได้ดีขึ้นคุณอยากทำไหม คุณอยากทำไหม งานที่ทำทันทีคือจำเป็นต้องทำอ่ะมันก็เลยให้ทำทันทีฮะ ต้องทำทันทีเพราะมันจำเป็นทำทันทีไม่ทำไม่ได้ แต่งานประเภทที่2คือดีไซน์คือต้องวางแผนฮะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูว่าในระหว่างวางแผนน่ะ งานนั้นน่ะเราควรทำไหม ถ้าไม่ควรทำทำไงอะฮะ ท่านน่าจะได้คำตอบนะ ไล่ประเภทงาน4มิติที่ผมบอกเนี่ยฮะ งานด่วนไม่ด่วนสำคัญไม่สำคัญมันวุ่นวายเพราะประเด็นนี้เราดีไซน์ไม่เป็น ดีไซน์ไม่เป็นนะฮะคือ อะไรที่ต้องมาพิจารณามาวางแผนก่อนว่าควรทำไหมทำแล้วมันดีขึ้นแค่ไหนถ้าไม่ทำเสียหายไหม ท่านอาจจะได้คำตอบเลยนะว่าถ้าไม่ทำก็ไม่เสียหายแล้วทำทำไมไง แล้วทำทำไมไงคุณว่าจริงไหม ถ้าวางแผนแล้วมันต้องทำถ้าไม่ทำเสียหายก็วางแผนเลยแล้วจะทำยังไง แต่ถ้ามาเริ่มวางแผนมาตระหนักมาตรองแล้วทำแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วจะทำเพื่ออะไรฮะเมื่อเวลาเราเดินหน้าไปทุกวันมันก็เสียเวลาฟรีนั่นคือดีที่2ดีที่3คือ delegate งานและธุรกิจบางประเภทหาคนช่วยได้ มอบหมายให้ผู้อื่นทำแทนได้จำไว้เลยผู้นำองค์กรไม่ต้องทำทุกเรื่อง ถ้าทำทุกเรื่องคุณจะมีองค์กรเพื่ออะไรฮะ ถ้าคุณต้องทำทุกเรื่องแสดงคุณเป็นผู้บริหารที่ไร้คุณภาพมากคุณไม่พัฒนาคน นะงานที่ใหญ่คุณทำไม่ได้คุณจะทำได้แต่งานเล็กๆแล้วคุณจะโตไม่ได้ด้วย เพราะคุณจง delegate ครับบางเรื่องคุณหาตัวช่วยหาทีมงานช่วยบอกทีมช่วยได้ ถามว่าช่วยแล้วไม่ไว้ใจต้องทำเองมันก็เลยไม่โตอย่างนี้ไงเพราะทุกคนต้องมีเรียนผิดเรียนถูกไม่ใช่ทำเองทุกเรื่องมันทำไม่ได้ ยิ่งทำการใหญ่ความสำเร็จคุณยิ่งใหญ่ความฝันคุณยิ่งใหญ่คุณจะทำคนเดียวทั้งหมดไม่ได้ นะหาคนช่วยหาไม่ได้ฝึกซะนั่นคือดีที่3นะถ้าทำกันใหญ่มันเลี่ยงไม่ได้ครับดีที่4คือสั้นมาก delete เลิกทำซะ เมื่อเรามารู้แล้วดีที่4เนี่ยบางเรื่องเนี่ยมันต้องหยุดทันเลยหยุดทันทีเลยเพราะทำไปไม่เกิดประโยชน์ หรือทำไปแล้วมันค้างคาถ้าหยุดแล้วเสียหายแต่เสร็จแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์หาทางเลิกทำซะ delete ซะนี่คือ D ที่4มี 4D 1 ดูทำทันทีจะไม่ต้องทำ2 ดีไซน์วางแผนควรทำหรือทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นจึงทำธุรกิจจะดีขึ้นจึงทำนะ delegate D ที่3ครับหาคนช่วยหรือมอบหมายคนอื่นแทนถ้ายังไม่ฝึกซะ D ที่4คือ delete ให้เลิกทำเลยหยุดทันทีถ้ามันไม่มีประโยชน์หรือทำไปแล้วถ้าหยุดกลางคันจะเสียหายก็เอาเขาทำให้จบหรือหาทางเลิกซะ 4D นะครับ นะเพราะฉะนั้นเวลาในการวิกฤตผมให้ดูชาร์ตตรงนี้ สังเกตไหม องค์ประกอบแรกเรามีเรื่องงานสำคัญไม่สำคัญนะมาอยู่ด้านซ้ายมือละ งานเร่งด่วนกับไม่เร่งด่วนไปอยู่บนละ เห็นไหมครับดูตรงสีเหลืองนะงานสำคัญกับไม่สำคัญนะยังอยู่พื้นที่รอบนอกครับ สีเหลืองนะครับส่วนงานเร่งด่วนและไม่เร่งด่วนก็อยู่สีเหลืองด้านบนนะครับนี่เป็นองค์ประกอบของงาน4ประเภทครับทีนี้เราจะสรุปเป็นชาร์ตง่ายๆและมีในสไลด์ในเล่มคู่มือให้ท่านแล้วครับ เพราะหลักการ 4D นั้นคือดูทำทันที ดีไซน์วางแผนให้ดี delegate หาคนช่วยและ delete คือหยุดทำเลิกทำเราเอามา match กันอย่างไรให้ดูตามนี้นะครับใครไม่ทันพิมพ์ศูนย์นะ นี่ งานที่จะทำทันทีก็จะเมื่องานนั้นเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วน สำคัญและเร่งด่วนนะครับทำทันทีครับ นะอันนี้บริหารท่ามกลางวิกฤตไปก่อนนะแต่ถ้าใครฟังแค่นี้แล้วหยุดฟังผมเลยนะชีวิตคุณก็วิกฤตอยู่อย่างเงี้ย มีแต่สำคัญกับเร่งด่วนหมดนะสุดท้ายงานที่ไม่สำคัญมันจะมั่วเข้ามาเป็นงานสำคัญงานที่ไม่เร่งด่วนก็มั่วเข้ามาเร่งด่วนอีกให้วิเคราะห์จริงๆครับว่ามันสำคัญและมันเร่งด่วนคือถ้าไม่ทำเนี่ยคอขาดบาดตายเสียหายใหญ่ ทำทันทีครับเข้าใจไหมครับนี่คือประเด็นที่1ที่เป็นผลสรุปสำหรับวันนี้ มาดูประเด็นที่2ครับ งานไม่เร่งด่วน แต่สำคัญ เห็นไหมครับดูตัวหนังสือสีแดงนะสไลด์นี้นะ เมื่อสักครู่นี้เร่งด่วนและสำคัญให้ทำทันทีนะเราจะจัดระบบระเบียบกันแล้วนะแล้วคุณจะอยู่ในวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วหาทางรอดพ้นจากวิกฤตของเวลาด้วย นะประเด็นที่2คือ ไม่เร่งด่วน แต่สำคัญมากไม่ทำไม่ได้เข้าใจไหมครับ อันแรกเนี่ยคือเร่งด่วนและสำคัญเสียหายทุกประตูต้องทำและด่วนด้วย ข้อที่2คือไม่ด่วน และสำคัญ ถ้าไม่ทำไม่ได้ แต่เมื่อไม่เร่งด่วนนะเราเอามาวางแผนได้เห็นไหมครับในชาร์ตขึ้นมาเป็นดีไซน์สีแดงในวางแผนให้ดีครับ เอามาวางแผนดีก่อนว่าเราจะทำไงดี ต้องทำเองไหมต้องทำเองหรือเปล่า มอบหมายให้ทีมงานทำได้ไหม แบ่งให้ทีมงานทำได้ไหมหรือเราหาผู้ช่วยได้หรือเปล่า เพราะมันสำคัญ แต่ไม่เร่งด่วนเราเอามาวางแผนก่อนโอเคไหม2ประเด็นละนักธุรกิจผู้นำมักจะมั่วไงคืองานสำคัญแต่ไม่ด่วนก็มาทำด่วนทุกเรื่อง จนงานประเภทแรกเนี่ยสำคัญและเร่งด่วนไม่ได้ทำคือใช้ใจวัดไม่ได้บางทีมันต้องประเมินผลดีๆอย่างเป็นธรรมนะขอบคุณนะครับทุกท่านที่ยังตามผมทันนะ ไม่เร่งด่วนและสำคัญให้วางแผนนะวางแผนเราจะรู้ว่าเราควรทำเองหาทีมทำมอบหมายให้ใครทำหรือทำคู่กับใครหรือหาผู้ช่วยนะประเภทที่2แล้วนะ มาดูงานประเภทที่3ครับที่หาคนช่วยนี่นั่นหมายความว่าดูตัวหนังสือสีแดงนะ งานที่หาคนช่วยได้นะหมายความว่า มันอาจจะสำคัญหรือไม่ก็ได้ แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่ทำไม่ได้มันคือต้องทำและเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ นะดูหนังสือสีแดงนะฮะที่เป็นตัวแดงขึ้นมาคืองานเร่งด่วน นะข้อที่3นี่คืองานเร่งด่วน แต่ไม่สำคัญ แต่ไม่ทำไม่ได้ เคยเจองานแบบนี้ไหม เพราะงานแบบนี้เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญบางทีเนี่ย ถ้าคุณอยากทำมันอ่ะคุณหาคนมาช่วยทำแทนคุณก็ได้ เข้าใจไหมครับงานไม่สำคัญแต่เร่งด่วน ไม่ทำได้ไหม ได้นะทำได้ไหมได้นะแต่มีเวลาพอทำไหมในข้อที่3ต้องคำนึงถึงแบบนี้มีเวลาพอทำไหมแต่อยากทำเพื่อช่วยอยากทำเพราะอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญน่ะ คุณก็หาคนมาช่วยคือ delegate ซะ หาคนมาช่วยซะมันจำไว้เลยนะครับท่านผู้บริหารผู้นำทีมทุกท่านงานทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องทำเองครับ นะถ้าทำเองได้งานนั้นเป็นงานเล็กฮะไม่โตด้วยใครจะทำการใหญ่แล้วทำเองทุกไม่มีวันโตฮะ นะมันก็ขุกอยู่ในคอกอย่างนั้นแหละครับ นะนี่คืองานประเภทที่3นะผมบริหารให้ละเพราะใครมีวิกฤตเอาตรงนี้ไปใช้นะแล้วเคลียร์ซะ คุณจะเริ่มเห็นบางทีมบางองค์กรบางหน่วยงานเริ่มมีคนช่วยเข้ามาแสดงว่าฟังเรื่องนี้เข้าใจผมจึงบอกแล้วว่าการบรรยายผมวันนี้ใช้ได้งานกับทุกประเภททุกธุรกิจไม่ใช่แต่ธุรกิจเครือข่ายของ Health Food นะครับ ประเภทที่3แล้วนะครับมาดูประเภทที่4ครับ งานที่ไม่เร่งด่วน แล้วก็ไม่สำคัญด้วย หยุดทำครับ delete ครับ เลิกทำเลยได้ไหม นะฮะนักบริหารที่ไม่ควรเป็นนักบริหารคือมันเอางานที่ไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญมาทำให้เร่งด่วนและทำก่อนเนี่ย อันนี้คือหายนะทั้งองค์กรเลยนะครับใครมีผู้นำแบบนี้อันตรายมาก ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญแต่ทำให้มันสำคัญแล้วเร่งด่วน นี่คืองานประเภทที่4ที่ควรเลิกทำทันที หยุดทำซะล้างระบบงานแบบนี้ซะโดยเฉพาะงานที่มันไม่อยู่ในคอวัยรุ่นเลิกเอาออกไปฮะอย่าไปรับเข้ามา อย่าไปรับปากกับใครฮะ ถามว่างานประเภทที่4กับประเภทที่3ต่างยังไง ประเภทที่3เมื่อสักครู่นะผมย้อนสไลด์ให้ดูนะ เร่งด่วน แต่ไม่สำคัญ นั่นหมายความว่า ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ นะคุณจะเริ่มเห็นประเภทที่3กับ4เนี่ย ถ้าเราจัดระบบจะเริ่มเห็นนะประเภทที่3คือเร่งด่วนแต่ไม่สำคัญ ผมจะบอกว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถ้าอยากทำ แล้วเราไม่จำเป็นต้องทำ แต่คุณอยากให้งานนั้นสำลิดผล หาคนช่วยซะ delegate นี่คือประเภทที่3คือมันเริ่มไม่สำคัญแล้วอะ ส่วนประเภทที่4เนี่ย ทั้งไม่ด่วนและไม่สำคัญ ผมจะถามว่าทำเพื่ออะไร เราจะเสียเวลาไปทำไมครับ ถ้ามันไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วน วิธีที่เราจะมีเวลามากขึ้นเนี่ยไม่ต้องเกรงใจใครครับหยุดทันทีฮะ หยุดทันทีไปเลยฮะ อย่าไปทำให้มันเป็นประเภทที่3ประเภทที่4คือมันไร้คุณค่านะครับนี่คือการบริหารงานตามสถานการณ์4ประ